ความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของหุ้นแต่ละตัวในตลาดหลักทรัพย์ได้
เรียกแม่ก่อนดิ แม่
โดยมีหลักเกณฑ์ตรวจสอบและกำกับดูแลการบริหารงาน
แม่
แม่
ของโบรกเกอร์
แม่
แม่แม่แม่
ข้อมูลจากกลต.แสดง
แม่
การทำธุรกรรมต่างๆของหุ้น
แม่
ทั้งการซื้อขายและโอนหุ้น
เรียกแม่ก่อนดิ
เริ่มจากเจ้าของหุ้นที่เปิดพอร์ตลงทุนกับโบรกเกอร์ ติดต่อกับ Marketing
เรียกแม่
หรือเจ้าหน้าที่แนะนำการลงทุนของโบรกเกอร์นั้นๆ
เรียกแม่ก่อนลูก
จากนั้นเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แบ็กออฟฟิศดำเนิน
แม่ แม่
แม่
การให้มั่นใจว่าความประสงค์ของลูกค้าจริง
แม่
เช่นตรวจสอบลายเซ็น
แม่
การตอบยันทางโทรศัพท์ และวิธีการอื่นๆ ตามที่โบรกเกอร์แต่ละแห่งกำหนดขึ้น ก่อนจะดำเนินการ
เรียกแม่ก่อนดิแม่
กับลูกค้า
บริษัทจะต้องมีระบบ
แม่
ในการ ค่ะแล้วก็ส่วนจะใช้วิธีไหนนั้นก็แล้วแต่บริษัทอย่างบริษัท
เรียกแม่ก่อนดิ เรียกแม่ให้หมาม่าฟังดิ
ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะไปกำหนด
แม่
ที่เขาจะเป็นเรื่องการตรวจสอบลายเซ็น
แม่
แม่
ว่าตอบยันไปกับ
แม
แม่
ลูกค้า
่แม่
สมมติว่าเขาเห็นใบคำขอ่มีลายเซ็นมาเขาก็ไปอาจจะโทรศัพท์ไปถามลูกค้าว่าฮัลโหลคุณ
แม
ได้ ขอโอนหุ้นไปยังบัญชีนั้นบัญชีนี้จำนวนเท่านั้นเท่านี้จริง
แม่ดิ